สวัสดีค่ะ เป็นเมนูที่เยี่ยมมาก ข้าวเช้า <coughs> โอ้ย ข้าวเช้าค่ะ ผัดเห็ดค่ะ ผัดเห็ดรวม น้ำพริกปลาร้า นี่คือ ผักค่ะ มะระ ชอบมาก ไข่หนึ่งใบ นี่ค่ะ แครอท นี่คือน้ำซุปค่ะ น้ำซุปสุดยอด อาหารจานนี้สุดยอดมาก ข้าวหอมมะลิด้วย น่ากินมากค่ะ คลิปนี้สุดยอดเลย คลิปนี้100 ล้านวิว ล้านวิว ล้านวิวเด้อพี่น้องเด้อ AI เด้อค่ะเด้อ ข้าวเช้าจ้า ผัดผัก ผัดเห็ด ผัดเห็ดรวมมิตร ข้าวหอม ร้านไหนทำกับข้าว ข้าวหอมนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว มะระขี้นก ไม่ขี้นกนะคะ มะระนี่กินแล้วมี เป็นยาที่เป็นสมุนไพรที่ดีนะคะ น้ำพริกปลาร้า ไข่ต้มแครอท น้ำซุป ผักนี่สุดยอดนะคะ มะระนี่ นี่ค่ะ อาหารจานโปรด สุดยอดมากเมนูนี้ อร่อย อร่อยมาก เป็นเมนูที่น่ากินมาก เมนูที่น่ากิน